เล่นอยู่ในบ้านมัน ยายบีเปิดโทรศัพท์โทรทัศน์เครื่องหนึ่งให้เขาเบิ่งอยู่พุ่น ขยับ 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 ขยับออกไปแน่ ขยับ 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 ขยับออกไปแน่
คือหมู่บ้านเห็นบ่ ด่าเด็กคือหมู่บ้านแม่นบ่น่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่น้องเพชร ด่าเด็กคือหมู่บ้านแม่นบ่ ย้ำอีกเลย ย้ำอีกเลย
เออ นั่นเห็นไหม นั่งไกลๆ อย่างนั้นแหละ โอเค
คือหมู่บ้านนี่แม่นบ่ คือว่าแต่ละ
เห็นไหม เห็นไหม ขยับออกมาไกลๆ เอ้ย มาดูไกลๆ เร็ว แม่สายกำลังเย็นสบาย โอ้ ค่ะ แม่ศรีนวลรับชมแล้ว แม่ศรีนวลจ๋า วันที่ 30 ธันวามาเอา มาบ้านเด้อ มาแห่ผ้าป่ากัน ห้วยเตยมาโรงเรียนเลยค่ะ อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม ให้อาบน้ำให้แล้วก็พากันไป กี่โมงแล้วเนาะนี่เนาะ เราไปกระนวนกันเถอะปะ เราไปงานงิ้วกระนวนกันเนาะ โอ้ หนู เอาดาวหน่อย หนูเอาดาวหน่อย หนูเอาดาวหน่อย หนูดาวหน่อย ดาว
ดาว
ดาว ทำไมไม่ขึ้นล่ะ รูปอะไรเมื่อกี้นี่ ขอดาวให้หน่อย
ดาว
<laughs> ดาว ขอดาว ขอบคุณค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วลูก มาแล้ว นี่ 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 ดาวมาแล้ว นั่น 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 นี่ นั่น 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 นั่น
เอา
หาย หาย วันนี้ใครมาคะ วันนี้ใครมางานงิ้วเนาะ มื้อนี้ เมื่อคืนนี่วีรพงษ์ ขอบคุณดาวค่ะ 10 ดวงค่ะ อันนี้นมเม็ดนะคะ เขากำลังกัดอยู่นี่ นั่น มาแล้ว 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 ดาว นี่ไง หนู หนูมาแล้ว ติง ดิง ดิง อะไร ดิง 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 โอ้ย หูกระดิก หูกระดิก ดูหูหนู หูหนูกระดิก โอ้ย ข้าจะเฮ็ดขนมอยู่ ไม่ได้สนใจหยังเลย เอาหน้าเขาก็คนละสีหนู
ผู้ใจ
ฮะ
ใจ
อ๋อ ใจ พูดเก่งแล้วค่ะ ฮอนกฮูก
กระตู โอ๊กโอ๊ก
งองู
โอ๊กตาดี
เออ จอจานใช้ดี อะไรลูกอะไรคะ หึ
โอ๊กโอ๊ก
เอาออก เอาออกทำไม หนูจะเล่นเหรอ
เล่น
เออ เล่นกับพลอย เอาให้น้องด้วย เอาให้น้องด้วยนะ เอาให้ด้วย เอาให้น้องด้วยนะ
ขอ
ขอ
ออก ออก
เอาออกเหรอลูก เฮ้ย ไม่ออกก็ได้ เออ ยายง่วงแล้วเนี่ย ยายไม่กินกาแฟตัวนี้แหม
ออก ออก
ป๊าด
ออก ออก
สอง มาแล้ว อะไรลูกอะไร
ออก ออก